สวัสดีครับเป็นแฟน ข่าววอลเลย์บอลล่าสุด น้องเฟิร์นนะวลิศลาเสธาเลิศ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วัย สิบเก้า ปีครับผม บินลัดฟ้าสู่เวียดนาม เพื่อร่วมทีมกับนินบินครับ ตะลุยรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกครับ โดยจะเริ่มซ้อมกับทีมตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ และจะเริ่มการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ ข่าวที่สองครับ โฟทีครับ ทานทิทานทุยครับ หลังจากรักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว ได้เดินทางไปร่วมทีมเกสิกเปโตกิเมีย ลีกของอินโดนีเซียในโปรลิก้าลีก จะเริ่มเปิดทัวร์นาเมนต์ในวันที่ สาม มกราคมครับ ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ข่าวต่อมา เจเจ นุสลาต้อมคำ ตอนนี้ครับได้กำลังเป็นผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลเยาวชน เค วี เอ Future Star ของออสเตรเลีย ที่จะมีกำหนดจะไปฝึกซ้อมที่เวียดนามประมาณ สิบ วันครับ แล้วก็จะลงอุ่นเครื่องกับทีมเยาวชนของสโมสรเวียดนามด้วยครับ ข่าวต่อมาครับ วีลีกในเกาหลีใต้ครับ วันที่ สิบสอง ธันวาคมครับ ทีมเลสปาร์คครับ แข่งกับฮุนไดฮิลสเตทครับ ของน้องสองครับ เมื่อวานนี้ ข่าวสุดท้ายครับ ยืนยันแล้ว ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกจำนวน สามสิบสอง ชาติชาติจากทั่วโลก แล้วก็จะไปแข่งขันกัน สี่ภาคครับ กระจายไปทั่วประเทศไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด โดยโค้ชโอ๊ตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรครับ ที่จะกลับมาคุมทีมนักตบสาวไทยอีกครั้งครับผม นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา แถลงข่าวผลการประชุม คณะรัฐมนตรี เมื่อวันอังคารที่ สาม ธันวาคม ซึ่งครม.พิจารณาเห็นชอบให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองห้าหกแปด ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอ ซึ่งเป็นไปตามที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ เอฟ ไอ วี บี ได้ให้เกียรติประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการนี้ โดยได้พิจารณาเห็นว่า ประเทศไทยมีศักยภาพความพร้อมทุกด้าน ทั้งสนามแข่งขัน ที่พัก บุคลากร ตลอดจนการอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย มีแฟนคลับวอลเลย์บอลจำนวนมาก ชมและเชียร์อย่างสุภาพ ให้เกียรตินักกีฬาทุกประเทศ ประกอบกับ ประเทศไทย มีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติมาหลายรายการ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสำเร็จ จากการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เนชั่นลีกหรือ วี เอ็น แอล รอบชิงชนะเลิศ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา สำหรับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เอฟ ไอ วี บี Women World Championship สองพันยี่สิบห้า กำหนดจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด โดยมีทีม วอลเลย์บอลหญิงจากประเทศต่างๆ ทุกทวีปทั่วโลกมาร่วมแข่งขัน จำนวน สามสิบสอง ชาติ ได้แก่ ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ เซอร์เบียในฐานะแชมป์เก่า ตัวแทนจากทวีปต่างๆจำนวน สิบห้า ทีม ได้แก่ ญี่ปุ่น จีน เวียดนาม ตุรกี เนเธอร์แลนด์ อิตาลี สหรัฐอเมริกา แคนาดา โดมินิกัน บราซิล อาร์เจนตินา โคลอมเบีย อียิปต์ แคเมรูน และเคนยา นอกจากนี้ ยังมีทีมที่คะแนนสะสมตามอันดับโลกที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบอีกจำนวน สิบห้า ทีมได้แก่ โปแลนด์ เยอรมัน เบลเยียม เช็ก เปอร์โตริโก ยูเครนตะวันตก ฝรั่งเศส บัลแกเรีย คิวบา สวีเดน เม็กซิโก สโลวีเนีย สโลวัก สเปน และเฮลเลนิก โดยจะแบ่งเป็น แปด สาย สายละ สี่ ทีม และจะมีการจับสลากแบ่งสายในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกาที่ห้องพาวิลเลียนคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเดอะแกรนด์โฟวิงคอนเวนชั่น ถนนศรีนครินทร์ โดยจะได้กราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเป็นประธาน สำหรับสนาม ที่จะใช้ในการแข่งขันรอบแรก จะกระจายไปจัดตามหัวเมืองหลัก ด้านการท่องเที่ยวและกีฬา จำนวนสี่เมืองได้แก่ ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคใต้จังหวัดภูเก็ต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาและกรุงเทพมหานคร โดยแต่ละเมือง จะมีทีมวอลเลย์บอลจำนวนสองสายแปดทีม ส่วนจะมีทีมใดจะอยู่สายไหนบ้าง จะทราบหลังจากมีการจับฉลากแบ่งสายเรียบร้อยแล้ว ส่วนการแข่งขันในรอบ สิบหกทีมสุดท้าย รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศจะจัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร ข่าววอลเลย์บอลสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผม ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง I Sport ด้วยครับ